สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณนิวแล้วก็ เอ่อ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านของอาจารย์ยอดเนาะ
ครับ คุณน้องพารวยลืมไป
เออครับ
<laughs> ก็
ค่ะ
ทุกวันในลืมง่าย
อืมครับครับพ่อก็เลยมาตามแนวทางนะพ่อเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
เมื่อกี้พอดีเสียงกำลังดังเลยตอนนี้เสียงเบาแล้ว
ครับ
นะครับ วันนี้มาตามแนวทางเป็นรัฐบาลไทยนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้มาก็ครบจบไปเลยนะพ่อเนาะเป็น
ครับ
สูตรรัฐบาลไทยแล้วก็เป็นตัวเน้นด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ เป็นตัวเน้นเลยครับ
อืมเห็นพ่อบอกว่าช่วงนี้กำลังเดินดีเลยให้พ่อ
ครับ งวดที่แล้วก็เดินให้ตัวเน้นหกศูนย์กับหกหนึ่งให้กลับตัวด้วยบนล่าง
อืมถูกทั้งบนทั้งล่างเลยป่ะพ่อ
ก็ก็ถูกแต่ล่างครับ
อ๋อถูกศูนย์หก
ครับถูกศูนย์หก
โอ้ถูกศูนย์หกเน้นด้วยใช่ไหมพ่อศูนย์หกเนี่ย
ครับ ครับเน้น
อืม
ตัวเน้นเลยหกหนึ่งหกศูนย์
ครับ
ให้กลับตัวด้วย แล้วก็ซื้อกันบนกันล่าง
ครับเราบอกด้วยศูนย์หกล่างนะพ่อเนาะ
ครับ แต่ไม่ได้บอกแต่ว่าให้ซื้อกันบนกันล่างหมดเลย
อืม อืมครับพ่อ
กลับตัวด้วยอย่างนี้ครับก็เขาก็ได้อยู่
เออ
มีเอฟ
อืม
ซี ท่านที่คนหนึ่งท่านคนหนึ่งที่ว่าได้เขาว่าเขาถูกสองร้อย
อืม
เขาก็ เอฟ ซี คนนั้นก็ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับเขาก็มีน้ำใจอยู่ให้
ครับ
ส่งมาให้ค่าขนมหลานพันหนึ่ง
อ๋อ
แต่นอกนั้นก็ไม่ไม่มีครับสงสัยเขาไม่ได้ตาม
ครับ สงสัยไม่ได้เห็นนะพ่อเนาะ
ครับ
ไม่ได้ตามเนาะ เอานะครับงวดนี้ก็มาตามให้กับท่านผู้ชมนะครับผมเป็นสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วเห็นคุณพ่อบอกว่าช่วงนี้กำลังเดินดีเลยใช่ไหมพ่อ
ครับกำลังเดินดีครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น อ่า เพื่อนบ้านอะไรก็เข้ามา
อืม
ทุกวัน
ครับแต่ว่ารัฐบาลไทยมัน จากที่ว่ามันพลาดมาหลายงวดเนี่ยงวดงวดที่ผ่านมานี่ก็คือเข้าตรงๆเลย
เข้าเข้ากลับครับ
เอาเข้าตัวกลับ
ครับ เข้าตัวกลับ ผมให้หกศูนย์มันออกศูนย์หกล่าง
อ๋อครับครับผม
แต่แต่ผมก็บอกเขาด้วยว่าให้ซื้อได้ทั้งบนและล่างไปกลับด้วย
ครับ
ทุกวันไม่แน่นอนครับ ถ้าจะเอาแต่ล่างอย่างเดียวก็อาจจะไปบนได้
อื
เราต้องให้เขากันดีกว่าแก้คือว่าไปกลับบนล่าง
มครับ ครับ
ดีที่สุด
กันไว้นะพ่อเนาะ
ครับ
อืมครับวันนี้ก็ตั้งใจจะมาตามแนวทางแล้วก็มาหาหลานหลานไม่อยู่ใช่ไหมพ่อ
ครับไม่อยู่ครับ
อืมครับครับ
แต่ถ้า ถ้าเขาฝันดียังไงก็ท้ายไอ้โค้งสุดท้ายก็จะได้บอกให้ อ่าคุณนิวและคุณน้องมา
ครับ
มาเอาไปอีกรอบหนึ่งครับโค้งสุดท้ายครับ
ครับครับเผื่อหลานฝันดีนะพ่อเนาะ
ครับ เพื่อหลานฝันดี
เพราะว่าหลานนี่มีเซนส์
ครับ
ก็คือบางทีก็ฝันเห็นผีมาบอกงี้นะพ่อเนาะ
ครับ
อืมครับก็ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเสียงดังหน่อยก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยพอดีข้างหลังคุณพ่อกำลังสร้างบ้านบ่พ่อทำยุ้ง
ครับเขากำลังทำยุ้งสร้างยุ้งครับ
อ๋อสร้างยุ้งใส่ข้าวนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมนะครับไม่เป็นไรหรอกเนาะเสียงดังหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ก็วันนี้มาตามยังไงก็มาแล้วก็เน้นไปเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเราจะมาคุยกันอีกทีเกี่ยวกับเลขของหลานหรือว่าเลขมีดผ่าหมากว่าท่านผู้ชมนี่อยากได้ไหม
ครับถ้าอยากได้ก็กด กดคอมเมนต์มาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง คุณนิพารวยแล้วก็น้องพารวย
ครับ ครับ
ทั้งสองนี่ให้กดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆ
ครับพ่อ
แต่จะได้ แบบว่าจะได้เห็นกันเยอะๆแล้วก็จะได้รู้ว่า
ครับ
ตัวเลขหลานหรือว่าของผมนี่อาจจะไม่แน่อาจงวดหน้าวันที่หนึ่ง
ครับ
อาจจะมีมาอีกให้เห็นก็อาจจะเป็นได้ครับ
อืม ครับพ่อ เพราะว่ารู้สึกว่าสูตรคุณพ่อเวลามันเดินนี่มันจะเดินติดๆเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ บางครั้งติดกันสามสี่งวดก็มีครับ
อืม ครับ
ไม่แน่นอน
เนาะ จริงๆนะพ่อเนาะ
ครับ
ช่วงนั้นที่คุณพ่อเข้าบ่อยๆนี่ก็ประมาณกี่งวดได้นะพ่อ
ประมาณสี่งวดแล้วมั้ง
สี่งวดติด
ตั้งแต่ปีใหม่มาสี่งวดติดหลังๆมาก็เทียดชิวนิดหน่อยเพราะว่า
อืม
ก็ผมว่า มันเป็นกับอะไรก็ไม่รู้
อืม มันเป็นที่ดวงแล้วเปล่า
ครับอย่างเก้าสองห้าเนี่ยก็ทำได้แต่ไม่เอาออกดูสิ ไม่ชอบ
อื ม
พอดีมันออก ห้าสองดูสิ
ครับ อืม ก็คือสังเกตถ้ามันเดินนี่มันจะเดินติด ถ้ามันหลุดนี่มันอาจจะหลุดไปเลย สามถึงสี่ งวดนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละถ้าถ้าจะติดเลยก็ถ้าถ้าจะเดินก็เดินสามสี่งวดห้างวดติดกันก็มี
อืม ครับ เพราะมันเป็นจังหวะของสูตรมันนะพ่อเนาะ
ครับเป็นตามสูตรสูตรนี้ก็ ทำยังไงก็ก็เหมือนเดิมในสูตรนี้
ครับ ก็คือจังหวะ
มัน ครับเป็นจังหวะมันเดินถ้า
ครับ ครับ
แต่เรามันอยู่ในนั้นแหละแต่เรามันจับคู่ประกอบไม่ถูกเอง
อืม ครับ ก็คือว่าในสูตรนี้มันถูกเนาะพ่อเนาะ
ครับมันถูกอยู่
อืม แต่ว่าเราจับมาไม่ถูกเฉยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับเราจับไม่ถูกเอง
อืม
มันก็ยังว่าเลยทุกอาจารย์เนี่ยจะให้มันมันไปเป๊ะทุกงวดก็เป็นไปไม่ได้
ครับ ถ้าว่าจะให้มันถูกเลยทุกงวดเนี่ยมันก็ต้องเป็นเลขเป็นสิบยี่สิบตัวนะพ่อเนาะ
ครับเออถ้าถ้าเยอะก็จริงอยู่อาจจะเข้าอยู่บางคนก็ให้เยอะไม่เข้าก็มีครับ
ครับ ให้เยอะหลุดหลุยไปเลยก็มีนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
อืม นะครับ แล้วก็มาเป็นสูตรคำนวณ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากได้มีดสนากับเลขลับเนาะ
ครับ
พ่อเนาะ ลุงสนากับเลขลับ
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละใกล้ๆจะได้ให้
อืม
คุณริวมาเอาไปให้อีกรอบหนึ่ง
ครับ หรือว่าอยากได้เลขลับก็ได้ เพราะเลขลับมันไม่หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับเลขลับชุดเดียวมีดปนากับชุดเดียวเหมือนกัน
อืม อืม ครับ
ไม่ไม่เยอะแล้วจะไม่ให้ เยอะต่อไปก็จะพยายามลดปริมาณให้มันเหลือน้อยให้แล้วก็มันมีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะ
ตัดออกเนาะพ่อเนาะ
อยาก ขับตัดออกก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ครับ ก็คือตัดตัวดับออกไปเลย
ก็ ครับคือว่าไม่อยากให้ เอฟ ซี ลงทุนเยอะ
ครับ เพราะว่าคนงบน้อยทุนน้อยทางนี้ลุงยอดกับอาจารย์ยอดกับแอดมินก็เข้าใจนะพ่อเนาะ
ครับเข้าใจอยู่
อืมครับเอาเอาตั้งแต่เริ่มเริ่มแต่เลขวิ่งเลยครับพ่อมีตัวไหนพ่องวดนี้
ครับ ครับสำหรับรัฐบาลไทยของเอ่อลุงยอดนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกแปดนะครับ ให้วิ่งรูดบนสี่ครับ
สี่แล้วพ่อเนาะ
ครับวิ่งบนสี่แล้วก็ให้วิ่งล่างรูดที่เลขสามครับ
ครับ ครับ
ครับ ถ้าจับคู่เลยเนาะ
ครับผม
จับคู่ก็มี ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
ครับแล้วก็ หกแปดห้า
หกแปดห้า
แปดสองสอง
แปดสองสอง
สำหรับแปดสองสองนี่แปดสองสองตัวกันครับ
ตัวกันเนาะพ่อเนาะ
ครับตัว ห้าสี่ศูนย์กับหกแปดห้าตัวนี้เลยครับ
อืมครับ
แล้วก็สามตัวนะครับให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาทั้งสามตัวสองตัวคือว่า
ครับ
สองตัวนี้ให้ซื้อได้ทั้งบนและล่างไปกลับด้วยนะครับ
ครับ
มีสี่ศูนย์แปดห้าตัวนี้ครับ
ครับสี่ศูนย์กับแปดห้าตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับสำหรับสองสองกับห้าหกตัวกัน
ครับ
ส่วนล่างมีพิเศษให้ทุกงวดครับ
ครับพ่อ
พิเศษในใจแต่ เอฟ ซี จะ มีในใจก็ไม่รู้ คือผมให้ เน้นล่างเม็ดเดียวคือสามสี่ครับ
สามสี่
ครับให้กลับตัวด้วยแล้วเอา ขึ้นบนลงล่างด้วยครับ
อื
แต่เน้นหนักที่ล่างแต่ว่าให้เอาบนด้วย
มครับ ครับพ่อ
ครับเพื่อว่า
อืม
ถ้ามา ตัวนี้ก็ เอฟ ซี ก็จะได้มี ครับสำหรับงวดนี้ทำได้ สามสี่ครับ
ครับพ่อ
ทำมาเรียง
ครับ
ถ้าเบิ้ลก็จะเป็นสองสองครับ
ถ้าเบิร์นจะเป็นสองสองนะพ่อ
ครับ ถ้าศูนย์มาก็จะจะจะเป็นสี่ศูนย์ทันทีเลยแต่ให้กันบนล่างเลยครับ
อืมครับ ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างห้าศูนย์นี่ก็หยิบจับได้เหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับหยิบจับได้เหมือนกัน
มันเป็นตัวข้ามโค้งก็หยิบจับได้เหมือนกัน
ครับเอาไปตัดซื้อได้เหมือนกันหมดครับ
ครับ อืมแล้วอันงวดก่อนที่คุณพ่อให้หกศูนย์ศูนย์หกเนี่ยก็คือให้ไปแค่เลขสองตัวไม่ต้องตัดใช่ไหมพ่อ
ครับ
ก็คือให้ไปหกศูนย์
ก็สาม สามตัวก็ให้เหมือนกันแต่ว่าฮะ ให้แบบสองหกศูนย์อย่างนี้
อ๋อแล้วก็บอกหกศูนย์อย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับหกศูนย์ตัวตัวไอ้สองตัวนี้ก็ให้ไปกลับอย่างนี้เหมือนอย่างงวดนี้แหละ
อืม ครับ
ค่ะ
ของเขาก็ เอฟ ซี บางท่านก็ได้เห็นได้รู้ก็อาจจะ กลับตัวอะไรก็เอาบนเอาล่างอย่างผมบอกก็เข้า
ครับ
แต่งวดนี้นะถ้าถ้ามาศูนย์จะเป็นสี่ศูนย์
อื
ไม่บนก็ล่าง
ม ครับ
แต่ถ้าถ้ามาเรียงก็จะเป็นสามสี่หรือห้าหก
ครับ
ครับมีมีมีแค่นี้
สามสี่ห้าหกแล้วก็ถ้าเบิร์นจะเป็นสองสองนะพ่อเนาะ
ครับถ้าเบิ้ลจะเป็นสองสอง
อืมครับแล้วคุณพ่อคิดว่าไงพ่ออันงวดนี้เบิ้ลไหมพ่อคิดว่า
ก็ก็ไม่แน่ครับผมก็มั่นใจว่ามาเบิ้ลนะครับ
ในศูนย์มีเบิ้ลนะพ่อเนาะ
ครับในสูตรมีเบิ้ลก็เอาตามสูตรครับ
อืมครับแต่ว่างวดนี้รู้สึกว่าเบิ้ลจะไม่ค่อยดังนะพ่อเนาะ
ครับก็ไม่แน่ครับบางที่ก็ไอ้ไม่ดังเลยอาจจะมาได้
อืม
ไอ้ที่ดังๆก็
บ่เบิลหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละ
ไม่เบิ้ลหลายงวดแล้วเนาะ
ครับ ไม่เบิ้ลหลายงวดแล้ว
อืมในสูตรคุณพ่อมีเบิ้ลตัวไหนบ้างพ่อ
ในสูตรมีมีเบิ้ลเนี่ยมีต้องสองตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมก็น่าสนอยู่นะพ่อสองสอง
ครับ
เรารู้สึกเบิ้ลตัวนี้ไม่เคยออก
นั่นแหละ
แต่ว่าเห็นเขาปล่อยเบิ้ลหลายคนนะพ่อจะปล่อยศูนย์ศูนย์
อืมเออเออในในสูตรผมไม่มีครับ
ครับเอาตามสูตรนะพ่อเนาะ
ครับเอาตามสูตรนั่นแหละ
อืมครับแล้วช่วงนี้กระแสเลขลับกำลังมาแรงเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
แต่ผมก็เลขลับก็คอยดูใกล้ๆจะ อ่า ถึงวันหวยออกอาจจะมีมาก็ไม่รู้
ครับแต่ว่าของคุณพ่อนี่ก็มีเลขลับเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับมีเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเราดูก่อน
ครับ
ถ้ามีมาก็จะปล่อยให้กับช่องนิวพารวยและน้องพารวยครับ
ครับ ช่วงนี้กระแสเลขลับกำลังมาแรงนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือคุณพ่อนี่มีเลขลับเหมือนกันแต่ว่าลับคนละแบบนะพ่อเนาะ
ครับคนละแบบ
อืมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างเลขลับกับเลขของอาจารย์ยอดนี่ใครจะมาใครจะไปนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละไอ้ของมองไม่เห็นเนาะ
ครับพ่อ
ก็ยังว่าแหละไม่รู้แล้วแต่ดวงใครดวงมันด้วย
ครับ
ครับ ถ้าดวงเราถึงอาจจะมาเป็นของเรา
ครับ
แต่ผมขอให้ตามแนวทางแบบที่สูตรคำนวณได้แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าออกหรือไม่ออกอันนี้ผมก็ไม่รู้ของมองไม่เห็น
ครับ
แต่ก็ขอฝากกับ เอฟ ซี ไว้ว่าเอาไปพิจารณาดู
ครับ
ถ้าพอใจก็จัดตามไม่ถ้าขัดก็ผ่านไปเลย ก็ไม่ว่าอะไร
ครับ เนาะ
อาจจะเข้าติด ๆ นะคะ เพราะว่าเดินดีแล้วนะคะท่าน
เออ
ครับ
ผู้ชม ต่างประเทศก็ ก็มีเข้าเนาะค่ะเนาะ
ครับต่างประเทศเมื่อวานก็เข้าสามสามอย่างเลยครับ
เออซับ โอ้
เท่าที่มาถ่ายคุณพ่อเนาะ ถ้ามันได้เข้ามันจะเข้าติด ๆ กัน
ครับ
เหมือนก่อนหน้านั้นก็ สาม งวดติดเนาะค่ะเนาะพี่นิว
ครับ
อืมเคยเคยเข้าเคยเข้าทั้งหมดกี่งวดนะพ่อประมาณกี่งวดติดครับที่เลขสูตรคุณพ่อครับ
นะ โอ้บางบางครั้งเนี่ยสามสี่งวดติดกันก็มีครับ แต่ก่อนนะแต่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่าจะยากหน่อยผมก็ยอมรับอยู่
ครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีจังหวะที่มันติดๆอยู่
ครับติดติดมีอยู่ แต่ว่าสามตัวแต่ก่อนนี่เข้าสามสี่งวดติดกันก็มี แต่ว่าตอนนี้สามตัวนี่รู้สึกว่ายากหน่อยปวดหัวเหมือนกัน
อืมเข้าไปแต่สองตัวนะพ่อเนาะ
ครับได้มากเข้าแต่สองตัวผมใจผมนี่อยากจะให้ถูกสามตัวทุกงวด
เออ
แต่มันไม่รู้เป็นไงมันไม่ยอมเข้าให้
ครับ
แต่งวดนี้ก็ที่ว่ามั่นใจก็คือแปดสองสองถ้าเบิ้ล
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่เบิ้ลก็ห้าสี่ศูนย์เนี่ย
ครับพ่อ
สามตัว
อืมจริง
ถ้าครับ
จริงไหมพ่อที่ว่าเมื่อก่อนเลขมันถูกง่ายกว่านี้
ครับจริงๆแต่ก่อนเนี่ยแต่ทุกวันนี้โอ้โหไม่ว่าจะเพื่อนบ้านหรือว่าในไทยก็รู้สึกว่าปวดหัวเหมือนกัน
อืม ครับปากกาเซียนเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
เซียนไหนก็หงายท้องล้มตึงนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละนี่สมมติว่ามาสองสองนี่ก็ อาจจะอาจจะ
เออ
อาจจะน้อยแล้ว
โอ้ ถ้าถูก สองสอง นี่ ถูกคุณพ่อคนเดียวเลยในประเทศไทย
ครับเพราะว่า
ไม่มีใครปล่อยแล้วพ่อ สองสอง อะ
ไม่ไม่มีใครปล่อยเหรอ
อืม ครับ ไม่ดังเลยพ่อ เงียบไปเลยพ่อ
อืมครับ
อืม คิดว่าถ้าออก
อย่า
แปดสองสอง มาคุณพ่อถูกคนเดียวในประเทศไทย
ครับสมมุติว่ามาแปดสองสองหรือสามสี่หรือห้าหกอะไรนี่เนี่ยก็ถูกน้อยเนาะ
อืมครับ
ไม่มีคนให้เท่าไหร่หรอก
ครับ ก็ สามสี่ห้าหก นี่ก็มีอยู่พ่อ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไร
ครับแต่แต่แต่มีคนในบ้านเนี่ยเขาฝันอยู่
ฝันยังไงพ่อ?
เขาฝันว่าเข้ากับของผมเลย
เออ ยังไงพ่อ?
เขาจะไปเทพเนี่ยเขาฝันว่าในบ้านนั้นบ้านเลขที่สามหนึ่งสองก็สามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่
ครับแต่มันเคยออกเหมือนกันสามหนึ่งสี่เขาฝันว่ามีโคเจ้าของบ้านได้เมียใหม่แล้วมีคนเต็มบ้านเลยทำบุญเขาว่างั้นอาจจะออกนะ
อ๋อเออ
แต่ไม่รู้บนหรือล่าง
สามสี่ นะพ่อเนาะ
ครับ
น่าสนใจอยู่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
อืมสาม
ถ้าถ้ามาเรียงเนี่ยผมทำได้งั้นแหละมีสามสี่กับห้าหก
อืม ครับ มาเลขเรียง เลขพี่เลขน้องนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
ครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางเลขลับของอาจารย์ยอดโค้งสุดท้ายด้วย เดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้เนาะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดพิมพ์รอไว้เลยนะครับ แล้วเลขลับงวดก่อนก็ ก็เดินดี ก็ถือว่ายังเดินดีอยู่นะพ่อเลขลับ
ครับยังเดินดีอยู่ครับ
อืม ยังเดินดีอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่อ แล้วก็โค้งสุดท้ายนี้อาจจะมาเอาเลขลับ แล้วก็เอา เอาเลขของหลานเด็กมีเซนส์นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม เพราะว่าหลานลุงยอดนี่ก็เป็นเด็กมีเซนส์ เพราะว่ารอบนั้นแอดมินเนี่ยไม่ได้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
นะครับ ไม่แน่เนาะ ฝันได้สามตัวเป๊ะขึ้นมางวดนี้นะพ่อเนาะ
ครับถ้าได้สัตว์ตัวมาเป๊ะงวดนี้ก็ เอฟ ซี ก็มีเฮกันยกช่องแล้ว
อืม ครับ แล้ว แล้วที่ แอน หลานลุงยอดเคยฝันนี่เคย เคยบอกถูกประมาณกี่งวดพ่อ?
เพิ่งเพิ่งบอกถูกงวดเดียวที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ว่าออกห้าสอง
อ๋อ อ๋อ ที่ว่าออก ห้าสอง นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม แต่ว่าจะฝันเห็นผีเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับวิญญาณอะไร หลานน่าจะฝันเห็นบ่อยนะพ่อเนาะ
ครับอาจจะเห็นบ่อยแต่เขาไม่พูดผมก็ไม่ไม่กล้าถามเลยก็
อืม
คอยดูถ้าเขาฝันได้ดีแล้วเขาเขาก็บอกเอง
ถ้าเพื่อนอยากจะบอกเพื่อนบอกเองนะพ่อใช่ไหม
ครับนั่นแหละถ้าถ้าถามผมไม่อยากถามเพราะว่ากลัวไม่แม่นถ้าเขาบอกเองนี่แม่น
เออ อืม อืม บอกเองแม่นกว่านะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณลุงยอดมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุง
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่
ยอดครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นสูตรของอาจารย์ยอดนะคะ ตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้นะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ